ต้านภาวะคลอดก่อนกำหนดได้ก่อน สวัสดีค่ะชมพู่เองนะคะวันนี้อยากจะชวนทุกคนคุยกันค่ะถ้าเราไม่อยากให้ลูกของเราคลอดก่อนกำหนดเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนไหนก่อนท้องเริ่มตั้งท้องหรือว่าใกล้คลอดคุณกี่บอกว่าเตรียมตัวตั้งแต่ก่อนจะตั้งท้องค่ะ<ด><ด>คุณ<ด>เบล<ด>บอกว่าสามีพาไปปรึกษาคุณหมอตั้งแต่ก่อนจะแต่งงานซะอีกววอน่ารักมากคุณมะนาวบอกว่ากลัวภาวะคลอดก่อนกําหนดมากเลยค่ะก็เลยหาข้อมูลและปรึกษาคุณหมอตั้งแต่วางแผนจะมีลูกถูกทุกข้อค่ะ ถ้าไม่อยากให้ลูกของเราคลอดออกมาก่อนกําหนดนะคะเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่ก่อนตั้งท้องขอย้ํานะคะว่าก่อนตั้งท้องเฮ้ยหลายคนสงสัยมันขนาดนั้นเลยเหรอแกใช่ค่ะมันต้องขนาดนั้นค่ะ ราะว่าคุณหมอจะได้ตรวจสุขภาพเราสามีเรามีการค้นหาโรคแล้วก็เฝ้าระวังความผิดปกติที่จะทำให้เกิดภาวะคลอดเนกำหนดค่ะ <Wow. S 1> คุณหมอจะได้แนะนําการปฏิบัติตัวเตรียมตัวปรับพฤติกรรมปรับที่ทางปรับการใช้ชีวิตเพราะว่าถ้าเราตั้งท้องขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะคะเราจะได้เตรียมตัวว่าเราจะใช้ชีวิตที่บ้านที่ทํางานอาหารการกินหรือว่าการเดินทางยังไงให้ปลอดภัย และยิ่งถ้าใครมีโรคประจําตัวนะคะเบาหวานความดันเนี่ยต้องยิ่งรีบปรึกษาคุณหมอที่ดูแลเราเลยนะคะว่าโรคที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันสงบดีหรือยังความดันน้ําตาลในเลือดอยู่ในระดับดีพอที่จะมีลูกหรือเปล่ายาที่ท่ายปร,ประจำมีผลต่อการตั้งท้องและลูกในครรภ์หรือไม่เราควรจะต้องปฏิบัติตัวเพิ่มเติมอย่างไรให้ปลอดภัยกับตัวเราและลูกในครรภ์ค่ะ ชมพู่ขอขี่เส้นใต้าย้ำเลยนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่ก่อนตั้งท้องเพื่อป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนดค่ะมาร่วมกันเซฟแม่ปกป้องลูกที่กำลังจะเกิดมาด้วยกันเถอะนะคะชุมชนเรียนรู้รวแรวมรณรง์ป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนดเพราะลูกคือของขวัญและความสุขของครอบครัว